เพื่อนๆอาจจะเบื่อฮาร์รี่ครับผมก็เลยหาตัวอื่นมาเล่นบ้าง รอบนี้เป็นเว็กซาน่าละกัน แต่ดูทรงเหมือนจะไม่ค่อยดีครับ ไทเกียวไถเข้ามาอย่างโหด ทุบผมไปเกือบตายครับ แต่ทีมเราก็พยายาม burst damage ไทเกียว ผมที่เล่นต่อไม่ไหวก็ warp กลับบ้าน ส่วนไทเกียวก็รอดเหมือนกัน เพื่อนเราโดนหยินลากเข้าไปในสังเวียนครับ ผมรอ chain ulti ช่วย แต่ว่าอดใจไม่ไหวเลยโยนใส่ Xbox ไปก่อน เพื่อนเราเห็นผมโยน ulti เพื่อนเราก็เลยเข้าตามครับทำให้ Xbox ร่วงไปก่อน แต่ว่าเขายังมีชีวิตที่ 2 ที่เกิดขึ้นมาครับ ทีมเราเลยตามไปปิดงาน ผมก็วิ่งตามไปเหมือนกันครับ เพราะว่าอยากได้ kill เหมือนกัน สุดท้ายกิวนิเวียโดนจัดการไปโดย Xbox ครับ ผมก็เลยจัดการล้างแค้นให้กิวนิเวียไป และเกมนี้ทีมเราค่อนข้างเสียเปรียบครับ ฝั่งข้ามบุกป่าเราอย่างโหดเลย แต่ว่าก็ยังดีครับ ทีมเรารวมใจกันเข้ามาช่วยป่าทำให้เก็บไทเกียวมาได้ หยินฝั่งข้ามพยายามเข้ามาล้วงไอรีเทลครับ แต่กิวนิเวียกับผมเข้าไปช่วยทัน หยินก็เลยร่วงไปตามระเบียบ แต่ว่าที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือระบบล็อกเป้าครับ กด auto มันชอบไปโดน creep อะหรืออาจจะเป็นที่ผมนิ้วเบียดเองวะเนี่ย ถึงแม้สกอร์จะตามอยู่ครับ แต่ว่าผมก็ยังห้าวเป้ง flicker เข้าไป combo ใส่คลินแบบเต็มรูปแบบให้สามารถจัดการคลินมาได้แบบง่ายๆ สกอร์ทีมเราเริ่มตีตื้นขึ้นมาครับ ทันฝั่งข้ามแล้วทีมเรา combo กันอย่างโหด ถึงแม้ในช่วงต้นเกมจะโดนเยอะไปหน่อย แต่ว่าทีมเราก็เอาใจช่วยกันเต็มที่หยินที่จัดการไอริเทลไปครับจะมาจัดการผมต่อ แต่ว่าผมก็จัดการเขามาได้ก่อน แต่ว่าฝั่งข้ามตายไป 5 อีกรอบแบบนี้ทีมเราก็รีบจบบ้านในทันที